นะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาพี่อีทพอมันมาถึงตรงนี้เนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นคือสามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยการพัฒนาประเทศไทยเนี่ยก็ทำมาอย่างต่อเนื่องไม่ได้หยุดเหมือนแบบโรคระบาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
คือเรามีวิธีการบริหารที่ดีมาก
อืม
เรามีทั้งศบคซึ่งบริหารเรื่องโควิดเรามีสบสซึ่งบริหารเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ อืม
แล้วสองคณะนี้ก็ทำงานคู่ขนานกันไปในการที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นพัฒนาและหลุดรอดพ้นจากวิกฤตโควิดได้
อื ม มันก็เลยถูกการพัฒนามาเรื่อยๆแล้วพอจากที่โควิดเนี่ยมันหายไปอย่างเงี้ยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วหรือว่ามันเบาบางลงเนี่ยการท่องเที่ยวหรือว่าการ ที่เป็นระบบโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเนี่ยก็พร้อมที่จะรองรับนะฮะการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจขับเคลื่อนของนักท่องเที่ยวต่างๆที่จะเข้ามาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่ก็ถือว่าเป็นการบริหารและการพัฒนาประเทศที่ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องพอเราได้ยินแบบนี้แล้วนะครับผมเชื่อว่าเราน่าจะมีความสุขมากขึ้นแล้วเราก็น่าจะมีรอยยิ้มมากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงหน้าเรายังคงมีความสุขมาฝากกับคุณผู้ชมอีกในเรื่องของการพัฒนาประเทศจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรากลับมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ